สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีเมษทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่อง หมอหนิงTarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีเมษในช่วงที่ดาวพระพฤหัสจรเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะ คือเดินถอยหลังจากภพเรือนพันธุเข้าสู่เรือนสหัชชะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะส่งผลอะไรกับชาวลัคนาราศีเมษบ้าง ก็ จากดวงดาวที่จรนะคะ ในช่วงที่ดาวพระพฤหัสจรเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะ เดินพักองศาก็หมายถึง ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ ก็มีโอกาสนะคะที่คุณจะได้การเดินทาง การเข้าสังคม การมี connection การพบปะผู้คนที่มากขึ้น การเดินทางมากขึ้น บางท่านอาจจะช่วงนี้อาจจะเดินทางต่างประเทศบ่อยๆนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดี เพราะมีโอกาสที่คุณจะมีชื่อเสียง แล้วก็จะได้รับผลจากการเดินทาง แล้วก็มีเกณฑ์จะได้ connection ใหม่ๆเข้ามาด้วย คุณจะมีในเรื่องของ connection เพื่อนฝูงที่จะนำพาซึ่งโอกาสของการได้รายได้ การงานที่จะเติบโตก้าวหน้าได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าดาว พระเสาร์กับดาวพระราหูที่อยู่ในภพเรือนลาภะ เป็นคู่มิตรใหญ่ที่จะส่งเสริมให้คุณได้งานกับสังคมใหม่ๆ กับการเดินทางกับการพบปะผู้คนที่มากขึ้น หรือชื่อเสียงของคุณจะโดดเด่นด้วยในช่วงจังหวะนี้ การงานก็โดดเด่นเป็นพิเศษด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ ดวงของคุณจะกลับมาเฮงมาปังมาฟื้นฟู ในสิ่งที่มันขาดหรือในสิ่งที่มันเคยผิดพลาดหรืออาจจะพลาดหวังอะไรไปก่อนหน้านี้ ตอนนี้เหมือนคุณจะได้กลับมาเพื่อฟื้นฟูเพื่อเรื่องของโอกาสที่กลับมาด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อว่าไพ่ทาโร่จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีเมษบ้างนะคะ การทำนายเป็นการทำนายในภาพรวม อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิด ดาวพระพฤหัสจะย้ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมปี หกแปด ไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคมปี หกเก้า นะคะ ก็หมายถึงย้ายมาแล้วแหละ อืม แล้วก็ ดูลัคนา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดูราศี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไร ว้าว ไพ่ใบแรก ราชาถือเหรียญ แล้วก็หกถ้วย พลังงานย้อนกลับ หมายถึงการกลับมาของดาวพระพฤหัสก็คือความยิ่งใหญ่ในเรื่องของการได้เงินได้ทรัพย์ connection จะพาคุณให้ในให้ได้ในเรื่องของการเงินนะคะ เพราะว่าไพ่ บ่งบอกถึงว่าคุณจะได้แอบทำซุ่มทำบางสิ่งบางอย่าง หรือจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มเติม The Star ขึ้นมา การมีชื่อเสียง การมีเสน่ห์ การมีคนรู้จัก อัศวินถือเหรียญ สี่ดาบ สามเหรียญ จัสมิน อัศวินถือดาบ สิบไม้เท้า โอ้โห งานเฮง งานปัง งานหนัก งานเร่ง งานด่วน งานแก้ไขปัญหาก็มา งานนอกงานใน คือ คืองานหนักแน่นอน เพราะคุณจะเฮงจะปัง งานยิ่งเยอะยิ่งทำให้คุณปัง ให้คุณรวย แล้วก็ไพ่ขึ้นมาเตือนว่าระวัง สุขภาพร่างกายของคุณ เพราะว่ามันมีอะไรที่มันตรวจไม่เจอ อะไรที่มันแอบแฝงอยู่ ต้องหาคุณหมอหน่อยนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้งานของคุณจะกลับมาฟื้นตัวดีมากๆ ทำให้คุณได้รายได้ หรือบางท่านก็จะกลับไปแก้ไขอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันผิดพลาด หรือคุณอาจจะได้โอกาสบางอย่างที่กลับมา โอกาสของการสร้างรายได้ อาจจะเป็นงานเบื้องหลังงานที่เป็นงานช่วยเหลือ งานลับๆ งานที่ไม่มีใครรู้ว่าคุณทำอะไรก็ได้ เพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรอย่างเดียว อาจจะแอบซุ่มทำอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่ให้ใครรู้ก็ได้ แต่มันจะเกิดความเฮงความปัง แล้วก็จะมีคนนิยมชมชอบในสิ่งที่คุณทำ หรือ บางท่านที่แอบไป เหมือนกับแอบไปทำอะไรบางอย่าง รอการอนุมัติ รอการเซ็นสัญญาอะไรบางอย่าง ก็มีโอกาสจะได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็คุณจะได้รับข่าวดี ในเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุน และหมอหนิงเห็นถึงความเด็ดขาดของคุณมากขึ้น การที่คุณอาจจะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนคุณอาจจะ เหมือนกับทำอะไร ด้วยความรอให้มันมั่นคง รอให้มัน ให้มันแบบ พร้อมซะก่อน แล้วคุณจะลงมือทำเนาะ แต่ตอนนี้คุณไม่ใช่อย่างนั้น คุณเป็นคนที่มองเห็นโอกาส แล้วก็ทำตามจังหวะเวลา ทำอะไรดูรวดเร็วมากขึ้น ตัดสินใจรวดเร็ว แต่บางครั้งความเร็วของคุณ มันอาจจะทำให้ตัดสินใจผิดพลาดได้ ก็ต้องระวังในข้อนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะหมอหนิงเห็นถึงความ อยากจะ อยากจะทำอะไรให้มันได้ดั่งใจ อยากจะทำให้มันเสร็จเร็วๆ อยากจะทำตามเป้าหมายให้มัน ให้มันเสร็จไวๆแบบนั้นนะคะ ความมีอีโก้ ความ ความเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆด้วยเหมือนกัน ระวังในเรื่องของ อารมณ์ที่จะทำให้ นำพาให้คุณตัดสินใจ แล้วไม่ได้คิดหน้าคิดหลังได้เหมือนกัน ก็เหมือนให้คิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ เพราะว่าหมอหนิงเห็นถึง การมีคนแอบซุ่ม แอบซุ่ม เอ่อ หมายถึงว่า อาจจะคิดไม่ดี อาจจะจ้องเล่นงาน อาจจะเป็นอริศัตรูคู่แข่งของคุณก็ได้ที่ยังแบบอยู่ในที่ลับเนาะ อาจจะแบบแอบทำอะไรบางอย่างเบื้องหลัง เอ่อ อาจจะวางแผนไม่ดีอยู่เหมือนกัน ในสิ่งที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่ หาเงินเก่งนะ เป็นคนที่ เอ่อ เป็นผู้นำ เป็นคนหาเงินเก่ง เป็นคนรับผิดชอบอะไรเยอะเหมือนกัน เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่ พูดจาดี พูดจาอ่อนหวาน แล้วก็เป็นคนที่มุ่งมั่น สิ่งที่คุณทำเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็ มัน มันดูรอบคอบ แต่เวลานี้คุณอาจจะอยาก อยากบรรลุเป้าหมายให้มันไวๆ อยากได้รับการยอมรับที่ ที่เหมือน เหมือนคุณ มันมีความแบบ เอ่อ อยากอะค่ะ มันเป็นความทะเยอทะยานเนาะ มี มีแรงผลักดันสูง มีเรื่องของไฟ ในเรื่องของการอยากทำ บางครั้งมันก็อาจจะต้อง คิดให้ช้าลงนิดนึง เพราะว่าหมอหนิงเห็นถึง อาจจะมีข้อผิดพลาดบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้ เหมือนให้ชะลอเนาะ เพราะไพ่สี่ดาบขึ้นมาคือ คือ ต้องรอจังหวะเวลานิดนึง ต้อง ต้อง เอ่อ เหมือนกับ ให้ ให้ ให้ชะลอลงหน่อย อย่าเร็วจนเกินไป อย่าใช้ในเรื่องของอารมณ์มากเกินไป อีโก้อัตตาอาจจะใช้ให้น้อยลง เพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบถ้าอยากทำอะไรก็จะทำตามความคิด เอ่อ ทำตามอารมณ์ของตัวเอง อืม ก็เป็น เป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าบางครั้งอาจจะต้อง ต้องซอฟต์ๆลงมานิดนึง เพราะว่าหมอหนิงเห็นถึงมีคนที่แอบส่องแอบมอง รอจังหวะที่คุณเผลอ รอจังหวะที่คุณ คุณไม่ระวังตัว เขาอาจจะทำอะไรบางอย่าง เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่างานของคุณเป็นอย่างไร งานของคุณ คุณเป็นคนมีหน้ามีตาทางสังคม เป็นคนที่ perfectionist เหมือนกัน เป็นคนที่แต่งตัวดี มีเสน่ห์ เป็นคนที่พูดจาดี มีความมุ่งมั่นตั้งใจดี แล้วก็ เป็นคนที่ชอบลงทุน ชอบในเรื่องของการ หาเงินทอง คือมีความคิดที่ อยากจะ หาเงินเพื่อ จุดประสงค์บางอย่าง หรืออาจจะเป็นด้วยภาระที่คุณต้องจัดการอยู่เหมือนกันเนาะ ก็เหมือนกับอะไรที่มันเป็นภาระอะไรที่มันต้องจัดการดูมันเบาขึ้น มันเหมือน เหมือนคุณจะได้หลุดพ้น หรือคุณอาจจะ อาจจะทำอะไรแล้วมันมีความสำเร็จบางอย่างเกิดขึ้น หรือสิ่งที่คุณทำมีคนเข้ามาช่วยเหลือก็ได้ หรือมัน มันมีความสำเร็จเกิดขึ้น แล้วก็ได้รับการ support หรือ เอ่อ อะไรที่มันติดติดขัดขัด ที่คุณเคยได้รับ เหมือนมันหลุดพ้นเหมือนมันโฟล์ขึ้นการงานดูจะคล่องขึ้นหรือรอการตอบรับบางอย่างของคุณมันได้รับการตอบรับที่ดีงานดูจะลื่นไหล แล้วก็เป็นช่วงจังหวะขาขึ้นหรือขา ขาลุยของคุณเพราะหมอหนิงเห็นถึงความพยายาม และดูหน้าที่รับผิดชอบดูมากขึ้นแต่ไพ่ก็ขึ้นมาเตือนว่าอย่าใจร้อนทำอะไรใจเย็นๆเพราะหมอหนิงเห็นถึงความที่คุณอยากให้มันเสร็จเนาะอยากให้มันได้อยากให้มันเสร็จอยากให้เป้าหมายของคุณมันมันมันได้ตามความคิดของคุณแต่บางครั้งเราต้องชะลอคุณอาจจะ ตัดสินใจผิดพลาดได้ด้วยความคิดที่รวดเร็วด้วยความ อยากให้มันเสร็จเร็วๆแบบนั้นนะคะก็ให้ระวังในข้อนี้ งานของคุณยังไงก็ ดีขึ้นแน่นอนจะมีความชัดเจนอะไรบางอย่างถ้าคุณรอข้อตกลงการทำสัญญาเซ็นสัญญาบางอย่างมันจะเกิดขึ้น แล้วก็บางท่านที่อาจจะซุ่มทำอะไรบางอย่างก็มีโอกาสจะเฮงจะปังได้เหมือนกันนะคะ ดูจะมีความรับผิดชอบที่มากขึ้นที่เกี่ยวข้องกับงาน ถึงงานจะหนักมากขึ้นแต่รายได้ก็มาตามในส่วนของงานของคุณด้วยนะคะ ก็ ดีขึ้นค่ะในเรื่องของการงานคุณจะสะสาง งานบางอย่างหรือสะสางอะไรที่มันเป็นเรื่องของปัญหาหลังบ้านปัญหา บางสิ่งบางอย่างที่มันมีอยู่ได้ งานของคุณหมอหนิงเห็นถึง บางท่านต้องระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงการ มีข้อปกปิดปิดบังบางอย่างด้วยนะคะ เหมือนเอกสารสัญญาอาจจะไม่ครบหรือการมีข้อบกพร่องบางอย่างที่เกิดขึ้นเหมือนให้ตรวจสอบดีๆใครที่เป็นเจ้าของกิจการเนาะต้องระวังในเรื่องนี้อาจจะเป็นข้อตกลงบางอย่างอาจจะผิดพลาดเอกสารอาจจะผิดพลาด อืมเพราะว่าเอ่อ หรืออาจจะได้รับผลประโยชน์ที่ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยของคุณก็ได้เพราะมันมีบางอย่างที่มันมันขัดใจมันไม่ได้ดั่งใจมันไม่ได้ตามเป้าหมายของคุณก็ได้ อืมถ้าคุณระวังตรงนี้ได้ข้อตกลงหรืออะไรบางอย่างมีโอกาสที่มันจะก่อเกิดโปรเจกต์หรือโครงการบางอย่างเกิดขึ้น เหมือนคุณจะได้ในเรื่องของ ข้อตกลงแต่อาจจะเสียผลประโยชน์บางอย่างก็ได้ แต่มีโอกาสที่คุณจะได้ในเรื่องของโปรเจกต์ใหญ่ๆโปรเจกต์นี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ระวังให้เรื่องเรื่องของสุขภาพเยอะๆนะคะเพราะว่าหมอหนิงเห็นถึงการเจ็บไข้ได้ป่วย คุณอาจจะทุ่มทุ่มสุดตัวกับการทำงานมากๆเนาะแต่อาจจะลืมอาจจะละเลยในเรื่องของสุขภาพตัวเองไป ในด้านของการเงินการเงินจะกลับมาดีขึ้นบางท่านจะได้ จะได้ในเรื่องของโอกาสการได้เงินก้อน บางท่านก็อาจจะหมายถึงการเสียเงินก้อนได้เหมือนกันอาจจะซื้อบ้านซื้อรถมันมีการเปลี่ยนแปลงมันมีการโยกย้ายบางท่านย้ายบ้านเปลี่ยนที่อยู่อาศัย เปลี่ยนถิ่นฐานการทำมาหากินก็ได้ในบางท่านนะคะ แต่มันเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่ามันเปลี่ยนแล้วได้ดีกว่าเดิม อะไรที่คุณ รู้สึกกังวลใจในด้านของการเงิน มันจะกลับมาฟื้นตัว หรือการเงินจะจะดีขึ้นจากความวิตกกังวลของคุณ ถ้ารู้สึกว่าไม่ได้ การเงินดูติดติดขัดขัดเดี๋ยวมันจะกลับมาดีขึ้นนะคะ การเงินของคุณ เพราะว่า หกดาบคือการเปลี่ยนแปลง การเงินที่จะ คล่องขึ้น ปัญหาบางอย่างที่มีมันจะถูกจัดการนะคะ คุณจะได้เงินใหม่ๆเข้ามาจากเรื่องของงานหรือใครที่รอข้อตกลงหรือรอเงินเข้ามา จุนเจือที่มันต้อง เหมือนกับจะหมดเวลามันจะเข้ามาทันเวลา แล้วก็บางท่านอาจจะได้เงินเร็วขึ้น เป็นงานเร่งงานด่วนที่จะทำให้ได้เงินก็ได้นะคะ อืม ก็มีโอกาสจะได้เงิน บางท่านก็อาจจะเสียเงินกันไปซื้อที่ดินซื้อทรัพย์เพิ่มแบบนั้นได้ด้วยเหมือนกันนะคะ บางท่านเป็นหนี้เป็นสินเนาะอาจจะซื้อบ้าน อาจจะซื้อทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูงๆก็ได้ การเงินจะกลับมาคล่องตัวดี เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในด้านของความรักกันบ้าง ความรักของชาวลัคนาราศี เมษในช่วงที่ดาวพระพฤหัสจรถอยหลังเข้าสู่ภพเรือนที่สามของคุณ คนโสด โอ้โห ดูคุณ มีคนเข้ามาป่วนในจิตใจหรือเปล่า คุณไปขอความรักจาก อ องค์เทพทันใจไหม หรืออาจจะเป็นพระที่อยู่บนที่สูงบนดอย บนบนโบสถ์บน บนที่สูงอะค่ะ บนเขาอะไรแบบนั้นเนาะ ก็มีโอกาสจะได้ตามปรารถนานะคะ หรือมีคนคิดถึงคุณอยู่ในช่วงนี้สำหรับคนโสด ก็มีโอกาสที่ คุณจะได้ทุ่มเทใจให้ใครบางคนที่คุณไปขอพรมาหรือ หรือรู้สึกว่าอยาก อยากจะคบคนคนนี้ จะมีคนเข้ามาหาคุณนะคะ คนคนนี้ดูจะตอบโจทย์ในด้านของความรัก เป็นคนที่รักครอบครัวเหมือนคุณ หรือเขาจะทุ่มเทให้คุณมากๆ โดดเด่นกับ คนที่ เกิดราศี ธาตุลม มิถุนตุลกุม ชาวลัคนาราศีมีน หรืออาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกก็ได้ ว้าว ความสัมพันธ์ดีค่ะ The Lover ขึ้นมา เป็นคนที่ถูกใจ เป็นคนที่ดูจะ เติมเต็มความรักให้กับคุณมากๆด้วย เขาอาจจะแอบส่องแอบมองคุณมานานแล้ว อาจจะเป็นคนที่อยู่ในโลกโซเชียลก็ได้ ที่อาจจะแบบเข้ามาทักทายคุณแล้วต่อยอดมาจนทำให้ความสัมพันธ์มัน มันดีขึ้นมากๆ คนคนนี้จะมาเข้ามาป่วนกับความสัมพันธ์ ที่คุณรู้สึกว่าไม่อยากมีอยากจะโสด แต่คุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้เข้ามาป่วนในความคิดของคุณมาอยู่ในหัวคุณ แบบนั้นก็ได้นะคะ ก็มีโอกาสจะจะเริ่ม เริ่มมีหัวใจสีชมพูเกิดขึ้น เดี๋ยวเรามาดู แล้วก็โดดเด่นอาจจะเป็นคนคน รักเก่าหรือคนจากอดีตชาติได้เหมือนกันนะคะ ความรักของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร เหงาเนาะ เขาอาจจะละเลยคุณไปหรือเปล่าเขาอาจจะ มุ่งมั่นกับการทำงานสร้างเนื้อสร้างตัว มันเป็นด้วยโชควาสนาด้วยเนาะ คุณอาจจะทำบุญมาด้วยกัน แต่ว่าในความสัมพันธ์อาจจะแบบ เขายังไม่มั่นใจเพราะตัวของเขาเองอาจจะกำลังสร้างฐานะ ความมั่นคงในด้านของการมีบ้านมีทรัพย์มีเงินอะไรแบบนั้นก็ได้ ก็เลยดูจะปล่อยปล่อยปละละเลยชีวิตของคุณไป ในช่วงหนึ่งมันทำให้คุณรู้สึกเหงารู้สึก รู้สึกน้อยใจเนาะแต่ท้ายสุดแล้วเขาจะชัดเจนกับคุณมากๆมีโอกาสที่ความรักจะกลับมาดีขึ้นมันเป็นด้วย พรหมลิขิต Destiny มีโอกาสมากๆที่คุณจะกลับมาครองคู่หรือมีความหวานชื่นในความรักมากขึ้น ก็ช่วงนี้อาจจะดูเหงาๆซะหน่อยนะคะเพราะว่าเขาอาจจะไป สร้างเนื้อสร้างตัวเนาะอาจจะเป็นความรักทางไกลก็ได้ หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาแบบหมกมุ่นกับการหาเงินถ้าไม่ได้อยู่ไกลกันก็ เขาอาจจะละเลยคุณบ้างในช่วงนี้แต่ความรักก็จะกลับมาดีขึ้นได้เพราะว่าเขาอาจจะวางเป้าหมายอะไรบางอย่างให้กับชีวิตของเขาแล้วก็การอยู่ร่วมกัน ความรักของความสัมพันธ์ที่มีคู่เป็นอย่างไร ช่วงนี้ดูจะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็ดูเขาจะหึงหวงคุณมากๆนะต้องระวังเขาอาจจะคิดอะไรบางอย่างหรือแอบจับผิดคุณอยู่ แล้วเขาดูจะมีอิทธิพลต่อคุณมากๆคุณก็เป็นคู่ศีลเสมอกันเหมือนกันนะเนี่ย Empress กับ Emperor ขึ้นมาความเป็นคู่ขึ้นมา คุณก็มีอะไรที่มันเท่าเทียมกัน ก็อาจจะหมายถึง ความปากไวทั้งคู่หรือ คือมัน บางครั้งความสัมพันธ์ของคุณ มันดูทันกันมากๆอะ่ะแค่มองตามรู้เรื่องบางครั้งก็ไม่ค่อยยอมกันหรอกอืมมันมีในเรื่องของความกดดันทางความรู้สึกหรือคุณอาจจะต้องรับผิดชอบอะไรในเรื่องของครอบครัวมากมันเป็นความกดดัน บางครั้งคุณก็รู้สึกน้อยใจเนาะ แต่ว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีในเรื่องของการปรับตัวการ การอ่า มันมีความรู้สึกดีมากขึ้นเขาอาจจะ มีบางสิ่งบางอย่างที่แสดงให้เห็น อาจจะแบบทุ่มเทให้คุณมากขึ้น หรือความสัมพันธ์มันค่อยๆดีขึ้น อะไรที่มัน ที่คุณคิดไปเองอะไรบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องที่รู้สึกน้อยใจ หรือเขา หรือคุณอาจจะคิดว่าเขามีคนอื่นอะไรแบบนี้มัน มันจะคลี่คลาย มีโอกาสที่คุณจะ ไปไหว้พระไปหาคุณพ่อคุณแม่ หรืออาจจะ มีเกณฑ์ไปทำบุญร่วมกันก็ได้ มีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกับไพ่สำรับนี้ ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรอีกชาวลัคนาราศีเมษในช่วงจังหวะที่ดาวพระพฤหัสจรเข้าสู่ภพเรือนที่สามเป็นการจรแบบถอยหลังนะคะ Relationship โอ้โหความเป็นคู่ขึ้นมา มีเกณฑ์มากๆที่คุณจะได้เจอกับความรักนะคะกัลยาณมิตรความรักคนที่เข้ามา support ก็ได้อาจจะเป็นคู่หุ้นส่วนคู่การค้าการขายก็ได้ ก็มีโอกาสที่ความสัมพันธ์ดีขึ้นมากๆความสัมพันธ์ในที่ทำงานความสัมพันธ์กับคนรอบตัวความสัมพันธ์ ในด้านของความรักก็ได้ดีขึ้นมากๆก็ดูจะเป็นเรื่องของ การเผชิญหน้า คุณเหมือนกับ มันเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาที่ดีแล้วก็ ดาวพระพฤหัสเนาะ ก็หมายถึงว่า ดาวพระพฤหัสที่อยู่ในภพเรือนสหัชชะเล็งมาที่ภพเรือนสุภะที่มีดาวหลายๆดวงเข้ามากระจุกอยู่ในภพเรือนสุภะก็มีทั้งคู่มิตรใหญ่ดาวพระพฤหัสกับดาวพระอาทิตย์เป็นคู่มิตรใหญ่ช่วยส่งเสริมเกื้อหนุนหรือดาวพระพฤหัส เล็งกับดาวพระอังคารเป็นคู่มิตรเหมือนกันก็จะเป็นในเรื่องของการค้าการขายการร่วมหุ้นลงทุนหรือคุณจะได้มีการตัดสินใจที่ดี บางท่านก็เป็นเรื่องของการมีไอเดียใหม่ๆเข้ามาการได้ศึกษาร่ำเรียนอะไรบางอย่างหรือเจอคนที่เข้ามา support เกื้อหนุนได้แล้วการงานดูจะโดดเด่นมากๆดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานอยู่ในภพเรือนลาภะการได้ลาภผลผลประโยชน์การมีงานที่จะก่อเกิดรายได้ก้อนโตหรืออาจจะได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นการวางโครงสร้างหรือการวางแผนชีวิตที่ดีขึ้นหรือการงานมีเกณฑ์การมีงานที่มั่นคงหรือเป็นเรื่องของโปรเจกต์ใหญ่ๆงานใหญ่ๆเข้ามา การวางรากฐานชีวิตที่มั่นคงหรืองานดูจะมีความมั่นคงหรือมีความเสถียรมากขึ้นอะไรที่มันเป็นปัญหาต่างๆมันจัดการได้ดีเป็นจังหวะของ สิ่งที่เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนการเงินกลับมาดีขึ้นตัวของคุณดูมีพละกำลัง ดูมีความแข็งขยันมีความลุย จัดการอะไรได้ดีขึ้นแล้วก็เป็นเรื่องของ การมีพลัง การมีพลังในด้านของสุขภาพร่างกายก็ได้ในบางท่านกลับมาแข็งแรง กลับมาฟื้นตัว ตัวตนของคุณดูมีพลังดูอยาก เหมือนเหมือนมันเป็นเรื่องของการมีไฟเนาะถ้าก่อนหน้านี้เคยอ่อนล้าอ่อนแรงอ่อนกำลังทำอะไรก็ดูจะไม่ได้ดังใจมันมีความเหนื่อยใจแต่ตอนนี้คุณดูมีไฟมีพลังมีใจที่ฮึกเหิมอยากจะทำอยากจะลุยมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็มีคนเข้ามา support มีคนเข้ามาช่วยเหลือมาช่วยหนุนมาช่วยดันมาเป็นคู่คิดก็ได้ในบางท่านก็ดูจะเป็นเรื่องของการเติบโตด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกับไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับคุณอีก บางท่านจะได้เป็น หัวหน้าทีม หรือการเปลี่ยนแปลงการเป็นหัวหน้างานหรือการเป็นเจ้าของกิจการก็ได้หรือคุณจะได้คนที่แนะนำแนะแนวชีวิตของคุณไปสู่จุดใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมหรือถ้ามันมีเรื่องของปัญหาอุปสรรคคุณจะเจอคนที่เข้ามา แนะแนวทางให้ชีวิตของคุณมันก้าวหน้าได้หลุดพ้นจากปัญหาได้ ว้าวบางท่านเป็นนายหน้าเนาะงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นายหน้าต่างๆดูจะเฮงจะปัง บางท่านก็อาจจะอยากซื้อบ้านอยากมีความมั่นคงกับการมีรากฐานให้กับชีวิตของตัวเองมันมีแบบแผนมีเป้าหมายคุณดูมีความมั่นใจในตัวเองมากๆในช่วงนี้แล้วก็ดูมีเป้าหมายที่ชัดเจนกับชีวิตมากขึ้นอะไรที่มันเป็นปัญหา ในช่วงที่ผ่านมาคุณดูจะค่อยๆจัดการได้ ดีมากๆด้วยแล้วก็มีคนที่เข้ามา support นะคะ บางท่านก็บุตรบริวารช่วงนี้ดูจะ ได้ดังใจเนาะ มีเรื่องของข้อตกลงที่ดีแล้วก็ บางท่านก็เป็นในเรื่องของโอกาสเนาะที่จะสร้างรายได้ให้ให้ตัวเองมีความมั่นคงไปยาวๆ แล้วก็ได้ ได้หุ้นส่วนที่ดีค่ะ อืมความปรารถนาบางอย่างของคุณก่อนหน้านี้ที่คุณรู้สึกน้อยใจกับจักรวาล เหมือนตอนนี้มันมัน มันดีขึ้นมันเหมือนกับมันได้รับพรเนาะมันได้ในสิ่งที่คุณขอมันได้ในสิ่งที่คุณคาดหวัง ก็มีโอกาสที่ความเฮงความปังมันจะค่อยมันจะได้มันจะดีขึ้นอะไรที่คุณ คุณรู้สึกไม่มั่นใจมันกำลัง มีความมั่นคงที่เกิดขึ้นทำให้คุณมีกำลังใจที่จะต่อสู้ที่จะลุยกับมันมากขึ้น อะไรที่มันเคยหมดไฟก่อนหน้านี้รู้สึกเหนื่อยล้ามันจะกลับมาฟื้นตัวคุณจะมีพละกำลังกับการลุยลุยงาน แก้ปัญหางานหรือ ลุยกับคนก็ได้คุณอาจจะเหนื่อยใจกับใครบางคนที่อยู่รอบตัวเนาะตอนนี้มันเหมือนหัวใจของคุณกลับมาฮึกเหิมมากขึ้นมันมีความเป็นอีโก้ความเป็นตัวตนของคุณกลับมา คุณจะเป็นที่หนึ่ง intention ก็คือเป็นสิ่งที่คุณจะได้ การเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็คุณรักตัวเองมากขึ้น คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณมีแรงผลักดันให้กับตัวเอง ว้าว เซอร์ไพรส์จากจักรวาล คุณจะได้ในสิ่งที่ไม่คาดฝัน บางท่านได้งานที่ดี หรือบางท่านจะได้โปรเจกต์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณได้เงิน หรือบางท่านอาจจะ เป็นการได้เงินก็ได้ ได้ลาภลอย ได้ผลประโยชน์บางอย่างเข้ามาก็ได้ มันเป็นเซอร์ไพรส์ บางท่านเหมือนกับไม่คาดคิดว่าจะได้มันจะได้กับบางสิ่งบางอย่าง หรือเป็นการขอพรอะไรบางสิ่งบางอย่างของคุณแล้วมันได้แบบนั้นก็ได้นะคะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณคาดหวัง intention เป็นสิ่งที่คุณ ทุ่มเทกับมันก็ได้นะคะ ในบางท่านเนาะ ก็จักรวาลรอ ให้คุณผ่านบททดสอบบางอย่าง แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่ท่าน หรือจักรวาล รอที่จะให้คุณอยู่แล้ว เตรียมรอความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ที่ดาวพระพฤหัสจะให้คุณ คุณอาจจะได้กัลยาณมิตรที่จะส่งเสริมให้ชีวิตของคุณมันเฮงมันปังมันก้าวหน้าด้วยนะคะ ในช่วงนี้ บางท่านก็อาจจะได้ในเรื่องของการได้บ้าน การได้ทรัพย์สิน ถ้ารอโอกาสการซื้อแบบนั้นก็ได้ อาจจะได้ มันเป็นสิ่งที่ไม่คาดฝัน อาจจะ ได้ตามนั้นก็ได้นะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารัก หรือไม่ก็ support มาเองได้ในทุกๆช่องทาง ทางช่อง Super Thanks ก็ได้ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับการให้ทิปให้ Thanks สำหรับการกดไลค์ กดแชร์ สำหรับการให้ค่าขนม แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมา แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ